เรือดำน้ำ HMS Conqueror เป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ของราชนาวีอังกฤษ และยังเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำเดียวที่เคยจมเรือรบของศัตรูในสงครามสมัยใหม่ HMS Conqueror เป็นเรือชั้น Churchill Class ที่ต่อยอดมาจากเรือชั้นวาเลียน ซึ่งออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจในยุคสงครามเย็นที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจ HMS Conqueror ได้รับการปล่อยตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และเข้าประจำการในกองทัพเรืออังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัวเรือมีขนาดยาวประมาณ แปดสิบหก เมตร มีระบบขับเคลื่อนพลังงานนิวเคลียร์ซึ่งทำให้สามารถดำเนินการใต้น้ำได้นานหลายเดือนโดยไม่ต้องขึ้นสู่ผิวน้ำ การใช้พลังงานนิวเคลียร์ยังช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงและมีพิสัยการเดินเรือไม่จำกัดตามเชื้อเพลิงแบบเรือดีเซลธรรมดา ภายในตัวเรือมีห้องควบคุมยุทธการและระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับที่ทันสมัยในยุคนั้น รวมถึงท่อตอร์ปิโดที่สามารถบรรจุอาวุธนำวิถีหลากหลายชนิดได้ เหตุการณ์ที่ทำให้ HMS Conqueror กลายเป็นชื่อที่จารึกในหน้าประวัติศาสตร์คือบทบาทของเธอในสงครามฟอล์กแลนด์ระหว่างอังกฤษและอาร์เจนตินาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ในขณะที่สถานการณ์ในมหาสมุทรแอตแลนติกใต้เริ่มตึงเครียด รัฐบาลอังกฤษตัดสินใจส่งกำลังทางเรือไปยังพื้นที่เพื่อยึดหมู่เกาะฟอล์กแลนด์กลับคืนจากการยึดครองของอาร์เจนตินา HMS Conqueror ถูกส่งไปยังเขตปฏิบัติการพร้อมคำสั่งชัดเจนให้ออกปฏิบัติการเงียบ ป้องกันกองกำลังเรืออาร์เจนตินา ในระหว่างการลาดตระเวน HMS Conqueror ตรวจพบเรือลาดตระเวนอาร์เจนตินาชื่อ General Belgrano ซึ่งกำลังแล่นอยู่นอกเขตห้ามเรือของอังกฤษ หลังจากการวิเคราะห์ทางยุทธศาสตร์และคำสั่งจากรัฐบาล HMS Conqueror ได้ดำเนินการยิงตอร์ปิโด Mark แปด จำนวน สาม ลูกไปยัง General Belgrano ในวันที่ สอง พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ส่งผลให้เรือรบของอาร์เจนตินาลำนั้นอับปางลงภายในเวลาไม่กี่นาทีทำให้ลูกเรือเสียชีวิตกว่า สามร้อย ในเหตุการณ์นี้ทำให้ General Belgrano กลายเป็นเรือรบลำแรกที่ถูกจมโดยเรือดำน้ำนิวเคลียร์ในสงครามจริง เหตุการณ์นี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในระดับนานาชาติ บางฝ่ายมองว่าเป็นความจำเป็นทางทหาร ขณะที่อีกฝ่ายมองว่าเป็นการใช้กำลังเกินขอบเขต อย่างไรก็ตามการจมเรือ General Belgrano ทำให้กองทัพเรืออาร์เจนตินาถอยออกจากเขตปฏิบัติการทางทะเล ส่งผลให้กองกำลังอังกฤษสามารถดำเนินการยึดเกาะฟอล์กแลนด์คืนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ถูกคุกคามจากเรือผิวน้ำของฝ่ายตรงข้ามอีกต่อไป หลังจบสงคราม HMS Conqueror กลับสู่ฐานทัพที่สกอตแลนด์ในฐานะฮีโร่ ลูกเรือทุกนายได้รับเกียรติและคำชื่นชมจากรัฐบาลและกองทัพ การปฏิบัติการของเธอกลายเป็นกรณีศึกษาสำคัญในด้านยุทธวิธีของเรือดำน้ำ โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยีนิวเคลียร์เริ่มกลายเป็นหัวใจหลักของกำลังทางเรือ ในแง่ของเทคโนโลยี HMS Conqueror ถือว่าเป็นเรือดำน้ำที่ล้ำสมัยในยุคนั้น มีระบบโซน่าแบบ Active และ Passive ซี โฟร์ ระบบควบคุมตอร์ปิโดที่มีความแม่นยำสูง และสามารถปฏิบัติภารกิจได้นานหลายเดือนโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ความสามารถในการพรางตัวจากเรือศัตรูเป็นจุดเด่นสำคัญ ทำให้สามารถเข้าใกล้เรือเป้าหมายโดยไม่ถูกตรวจจับได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากการปฏิบัติหน้าที่มาหลายปี HMS Conqueror ถูกปลดประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนื่องจากอายุการใช้งานของเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์และการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีไปสู่รุ่นที่ทันสมัยกว่า แม้จะถูกปลดประจำการแล้วแต่เธอยังคงเป็นตำนานของกองทัพเรืออังกฤษ และเรื่องราวของเธอยังคงถูกนำมาเล่าขานในสถาบันการทหารทั่วโลก ในเชิงยุทธศาสตร์การมีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์อย่าง HMS Conqueror ทำให้อังกฤษมีความสามารถในการป้องกันและโจมตีในระดับโลก สามารถส่งผลกระทบต่อการคำนวณยุทธศาสตร์ของศัตรู ไม่ว่าจะในมหาสมุทรแอตแลนติกอินเดียหรือแปซิฟิกเธอคือส่วนหนึ่งขององค์การถ่วงดุลอำนาจในยุคสงครามเย็น ที่ทุกการเคลื่อนไหวใต้น้ำล้วนมีนัยยะที่ใหญ่โตระดับภูมิรัฐศาสตร์ แม้จะผ่านมาหลายสิบปีแต่บทเรียนจาก HMS Conqueror ยังคงถูกศึกษาในปัจจุบันไม่ว่าจะในด้านยุทธวิธีการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชาการวิเคราะห์สถานการณ์หรือการใช้เทคโนโลยีในสมรภูมิทางทะเล เธอพิสูจน์ให้เห็นถึงพลังขององค์การรบแบบเงียบในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงปืนและสงคราม HMS Conqueror ไม่ใช่แค่เรือรบธรรมดาแต่คือเครื่องมือทางการเมืองเครื่องมือทางการทหารและสัญลักษณ์ของความสามารถของราชนาวีอังกฤษ เรือดำน้ำลำนี้ยังเป็นบทพิสูจน์ถึงความกล้าหาญของลูกเรือที่ปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ใต้ทะเลลึกที่มืดมิดและอันตราย พวกเขาต้องใช้ทักษะสติปัญญา และความกล้าหาญในการดำเนินภารกิจซึ่งอาจเปลี่ยนทิศทางของประวัติศาสตร์ได้ แม้ HMS Conqueror จะไม่ได้อยู่ในประจำการแล้วแต่เธอจะยังคงอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของสงครามทางทะเลสมัยใหม่ และจะถูกจดจำตลอดไปในฐานะเรือดำน้ำที่กล้าหาญและมีบทบาทสำคัญที่สุดลำหนึ่งของอังกฤษและโลก